ตอนนั้นนะผมไม่มีบ้านอยู่ ผมก็เลยต้องไปอาศัยนอนที่ตลาดนัด ทีนี้เราก็มาเริ่ม ซื้อขายพระเครื่องแบบจริงๆจังๆบ้านเนี่ยก็ซื้อได้เมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบพระเครื่องอยู่แล้ว ก็คือเล่นพระเครื่องมาตั้งแต่เด็กๆตอนเป็นเด็กๆเนี่ยซื้อขายพระเครื่องมาก็คือไม่ได้ซื้อแบบจริงจังอ่ะขอไปบ้านเพื่อนก็ เอาพระบ้านเพื่อนมาบ้างเพื่อนให้มาบ้างซื้อเพื่อนมาบ้างแล้วก็ไปขายเซียนพระ ในห้างพวกตู้พระต่างๆนี่แหละกว่าจะมาเริ่มทำธุรกิจได้นะครับก็ ยากต้องเท้าความตั้งแต่แรกเลยนะครับเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ยพ่อกับแม่แยกทางกันนะครับก็ไม่มีที่อยู่ ผมมันหนีออกจากบ้านตั้งแต่เด็ก เรียนถึงแค่ป.4 ใช่เรียนถึงแค่ป.4 ที่บ้านไม่มีเงินส่งเสียก็เลย ออกมา ก็เลยออกจากบ้านมา ก็ไปใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะครับเมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมาย ก็เข้าไปติดคุกติดตารางเมื่อก่อนชอบพกพาอาวุธปืน ก็ผมโดนจับเป็นคดีติดคุกมา3 รอบ ผมก็เลยต้องไปอาศัยนอนที่ตลาดนัดตอนนั้นหิวข้าวก็ไปขอข้าวเขากินก็มีป้าคนหนึ่งป้ากับลุงนะครับเขาก็จ้างผมทำงานตอนนั้นรู้สึกเขาจะให้ผมวันละ100นะครับวันละ100ก็ คือกินนอนอยู่ที่นั่นเลยผมอยู่ตลาดมาประมาณปีหนึ่ง เสร็จก็ไปหาทำงาน ก่อสร้าง พอเรามามีครอบครัวปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้แล้วคือชีวิตแบบที่ไม่มีจุดหมายทีนี้เราก็มาเริ่ม ซื้อขายพระเครื่องแบบจริงๆจังๆ พระครั้งแรกที่ผมเคยได้แล้วแบบพระเครื่องเนี่ยวงการพระเครื่องเนี่ยมันมีฟุก ไปเจอพระเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 ซื้อมา 5,000 บาทปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเหรียญเนี่ยมันเป็นเหรียญที่เล่นกันเพราะเราเคยเห็นในหนังสือพอที่จะเปรียบเทียบได้ว่าแท้เก๊แต่ไม่ถึงกับชำนาญแล้วปรากฏว่าไปขาย ตอนนั้นขายได้ 300,000 โอ้โหตอนนั้นจุดพีคเลย 300,000 ผมไม่เคยมีเงินมาก่อน แล้วทีเนี้ย เราก็ไปติดเล่นการพนันแรกๆก็ได้เงินง่าย ทำให้เราติดใจทีเนี้ยเราก็เริ่มไม่หาพระแล้วเล่นไปเล่นมาหมด 300,000 ตอนนั้นเราคิดว่ามันมีเยอะแล้ว หมดเกลี้ยงเลยทีนี้ ตอนแรกเนี่ยเราไม่มีเงินที่จะไปซื้อเขาผมก็ไปขอแลกพระที่แพงๆออกมาองค์หนึ่ง แล้วผมก็เอาพระองค์เนี้ยไปขาย พอไปขายปุ๊บผมก็ได้ทุนมาที่จะไปซื้อพระบ้านเนี้ยปรากฏว่า ก็ได้พระบ้านนี้มาเยอะมากได้มาเป็น100 องค์นะครับบ้านเนี้ยผมขาย พระชุดนี้ไปผมได้เงินมาประมาณล้านกว่าบาท จากผมเป็นคนเด็กธรรมดาคนหนึ่งอ่ะผมสามารถมีหนี้3 ล้านอ่ะทีนี้เราก็มีรายจ่ายหลายทางเลยในแฟนจะคลอดลูกผมมีลูก3คนค่าบ้านไหนจะค่ารถตอนนั้นคือมรสุมชีวิตหนักมากเงินเนี่ยมีติดตัวแค่100 เดียว เราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องทำเราก็ไลฟ์สดพูดอยู่อย่างนั้นพูดชวนคนดูขายของวันแรกเลยขายได้ประมาณ300แต่นะตอนนั้นมันก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้อะค่ารถค่าบ้านมันไม่พอทีนี้เราก็ไลฟ์สดแบบนั้นมาเรื่อยๆก็ทำแบบนั้นอะไลฟ์ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเขาไลฟ์กันวันละ2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงผมไลฟ์สด10 ชั่วโมงขายจนเอาขายให้ได้อะคือต้องขายให้ได้อะ ใครจะไปรู้ว่าพระองค์ละ100เนี่ยขายองค์ละ100องค์ละ50 บาทองค์ละ80เนี่ยมันจะได้เงินล้านก็ขายมาเรื่อยๆวันละ 300,000 500,000 600,000 ก็ขายมาเรื่อยๆบ้านเนี่ยก็ซื้อได้เมื่อ3 เดือนที่แล้วก็ ทำบ้านไปเยอะนะครับเราไม่เคยมีบ้านเราเป็นคนไม่เคยมีบ้านเราก็บ้านหลังแรกของเรา อย่างผมเนี่ยผมซื้อขายพระเครื่องพระองค์ใหญ่ๆซื้อขายแบบธุรกิจเกี่ยวกับพระเนี่ยเราต้องเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะบริษัทผมก็คือบริษัทอันโอกิ FC นะครับเปิดถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เซียนแปะโลงสีเนี่ยท่านเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่านเป็นเซียนท่านเป็นฆราวาสหรือฆราวาสจอมขมังเวทก็คือท่านดูเกี่ยวกับฮวงจุ้ยดูเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับคนที่ประกอบธุรกิจแล้วบูชาท่านพวกนายห้างร้านทองต่างๆพวกเจ้าสัวพวกคนมีเงินต่างๆบูชาล้วนแต่เป็นลูกศิษย์เซียนแปะในสมัยโบราณแล้วเราทำธุรกิจ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากสร้างวัตถุมงคล เซียนแปะโลงสี นะครับผมก็สร้างมารุ่นหนึ่งก็คือรุ่นมงคล108ปลุกเสกที่วัดศาลเจ้าเลยต้องเปิดจองวัตถุมงคลที่มีอยู่นะครับแล้วก็เอาเงินเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าไปบูรณะวัด ตอนที่ผมไปซื้อบ้านนะครับผมก็ผ่านตลาดที่ผมเคยนอนลำบากอยู่ผมก็เลยให้น้องเนี่ยแวะเข้าไปที่ตลาด ก็ผมไปตามหา คนที่เคยให้ข้าวผมกินครั้งแรก ปรากฏว่าไปก็เจอนะครับก็เจอเขาก็จำผมได้นะผมก็ไปเหมา ซื้อข้าวซื้อของเข้ามาหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้เขานะแล้วก็บอกว่าถ้าเขาลำบากหรือเขามีอะไรให้ผมช่วยก็สามารถโทรหาผมได้เลย แค่ปีเดียว ปีเดียวเนี่ยผมมาไกลมาก ผมก้าวกระโดดมาแบบไกลมากเลย คือ ผมเชื่อว่าถ้าคนที่กำลังท้อแท้อยู่ดูผมอยู่เนี่ยแล้วลงมือคิดแบบผมทำแบบผมเนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่ต้องไปใช้เวลาหลายๆ ปีเพื่อที่จะทำให้คนเรารวยได้เนี่ยเราใช้เวลาแค่ปีเดียวก็รวยได้แล้ว อยู่ที่ว่าเราเข้าช่องทางถูกหรือเปล่า